เคล็ดลับ สิบสอง ข้อจากแพทย์จีนในการดูแลสุขภาพ ข้อที่หนึ่ง หวีผมบ่อยๆ หวีผมเบาๆ บ่อยๆ ช่วยให้ตาสว่างและรากผมแข็งแรง ใช้หวีซี่ห่างๆหน่อยนะคะ แปรงเบาๆ เพื่อกันผมหลุด ข้อสอง ถูใบหน้าบ่อยๆ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นใช้ฝ่ามือสองข้างถูหน้าเบาๆ บ่อยๆหน่อยนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น จะทำให้ใบหน้าเราเปล่งปลั่งค่ะ ข้อสาม เคลื่อนไหวดวงตาบ่อยๆ ให้มองไกล มองใกล้ มองข้างนอก มองข้างใน มองข้างบน มองข้างล่าง หลีกเลี่ยงการมองหรือจ้องอะไรนานๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานคอมพิวเตอร์ ควรพักสายตาด้วยการมองไกลอย่างน้อยทุกชั่วโมง ข้อสี่ กระตุ้นใบหูบ่อยๆ ด้วยการดึงหู ดีดหู บีบหู ถูใบหูเบาๆ บ่อยๆหน่อยนะคะ ช่วยบำรุงตานเถียนก็คือจุดฝังเข็ม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เก็บพลังงานของร่างกาย ใต้สะดือ สัมพันธ์กับไต ซึ่งเปิดทวารที่หูทำให้แรงดี ป้องกันเสียงดังในหู หูตึง และอาการเวียนหัว ข้อห้า ขบฟันบ่อยๆ คือการขบฟันเบาๆ ให้บ่อยๆ ไม่ใช่ขบแรงดังกรอดกรอดนะคะ ขบฟันเบาๆ ช่วยให้ฟันแข็งแรง และกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยค่ะ ข้อหก ใช้ลุ้นเพดานปากบ่อยๆ คือการใช้ปลายลิ้นกระตุ้นเพดานด้านบน ด้านหน้า เป็นการกระตุ้นจุดฝังเข็ม เพื่อเชื่อมพลัง ลมปราณตูและเยินซึ่งเส้นควบคุมแนวกลางลำตัวส่วนหลัง และส่วนหน้าร่างกาย ทำให้เกิดการกระตุ้นการหลั่งสารน้ำและน้ำลาย ข้อเจ็ดค่ะ กลืนน้ำลายบ่อยๆ การกลืนน้ำลายบ่อยๆ ช่วยกระตุ้นพลังบริเวณคอหอย และกระตุ้นการย่อยอาหาร ข้อแปด หมั่นขับของเสีย การหมั่นขับของเสีย โดยเฉพาะดื่มน้ำให้พอ กินอาหารที่มีเส้นใย ออกกำลัง เพื่อป้องกันท้องผูก เมื่อปวดปัสสาวะหรืออุจจาระให้ถ่ายทันที อย่ารอโดยไม่จำเป็น การทิ้งของเสียไปในร่างกายนานเกินไป จะทำให้เกิดสารพิษ และก็จะเกิดการดูดซึมสารพิษกลับเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น จะทำให้เราป่วยง่ายค่ะ ข้อเก้า ถูหรือนวดท้องบ่อยๆ ให้นวดท้องตามเข็มนาฬิกาเบาๆ เพื่อช่วยให้การขับถ่ายของเสียดีขึ้น ข้อสิบค่ะ ขมิบก้นบ่อยๆ การขมิบก้นบ่อยๆ ช่วยป้องกันริดสีดวงทวารและท้องผูกนะคะ ข้อสิบเอ็ด เคลื่อนไหวทุกข้อ การอยู่นิ่งๆ หรืออยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไป ทำให้เกิดโรคได้ง่าย ควรเคลื่อนไหวข้อต่างๆ ให้ครบทุกข้อทุกวัน ฝึกฝนการใช้กล้ามเนื้อและข้อให้สมดุล เช่น การฝึกชี่กง ไทเก๊ก หรือโยคะค่ะ ข้อสิบสองนะคะ ถูผิวหนังบ่อยๆ ใช้ฝ่ามือถูตามส่วนต่างๆของร่างกาย คล้ายกับการถูตัวเวลาอาบน้ำ มีส่วนช่วยให้เลือดและพลังไหลเวียนดี ลอง ลองทุกๆท่านลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ เพื่อสุขภาพ พลังและลมปราณที่ดี ต่อๆไปค่ะ